สวัสดีค่ะ แอดมินหนูน้อย สวัสดีเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ เอฟ ซี เหล็กลาวพัฒนาทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อลาวพัฒนา คลิปนี้ร่วมหลายเซียนอยู่เด้อท่านผู้ชม จะมีของพ่อจ่อย พ่อน้อยขอนแก่น เซียนราชบุรี แล้วก็แม่นางซีเซียนซีสำนักเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้ร่วมซีเซียนท่านผู้ชม เอ้าคลิปหน้าแอดมินหนูน้อยสรุปลาวพัฒนาให้เด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมแอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อมักชอบอย่าลืมกดติดตามบ่มักเลื่อนผ่านเด้อค่ะเด้อฝากคุณพ่อคุณแม่นำเนาะค่ะเนาะหากท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีทักไลน์ ไอ ดี หาแอดมินหนูหน่อยเด้อค่ะเด้อทักไลน์ ไอ ดี เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้าหรือคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะคะเอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่จะเข้ากลุ่มไลน์เนาะค่ะเนาะเข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ เข้ากลุ่มนำแอดมินหนูหน่อยบ่เสียเงินเด้อค่ะเด้อเอาคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่ถามหาหวยซอง หวยซองรัฐบาลไทยซองละห้าพันมีซองเดียวท่านผู้ชม งวดนี้ได้มาเพียงซองเดียวก็คือสองแปดห้าและศูนย์หนึ่งเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่บ่ท่านเห็นอ่าหวยซองซองละห้าพันท่านผู้ชม แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอท่านผู้ชม หากท่านใดที่รอหวยซองชุดพิเศษเนาะค่ะเนาะชุดพิเศษบ่ทันมาอยู่ท่านผู้ชม ตอนนี้แอดมินหนูน้อยก็ได้มาเพียงซองเดียวอ่าเพราะว่าคนที่เพิ่นส่งแนวทางตัวเลขมาให้แอดมินหนูน้อยเพิ่นบ่สำบายบ่ทันเซาอยู่ท่านผู้ชมอ่าเพิ่นเข้าโรงพยาบาลเพิ่นออกมาแล้วแต่ว่าเพิ่นกลับเข้าไปใหม่เพราะว่าปอดเพิ่นมันติดเชื้อเพิ่นอยู่โรงพยาบาลอยู่ท่านผู้ชม เพิ่นกลับเข้าไปนอนโรงพยาบาลอีกเพราะว่าปอดเพิ่นมันติดเชื้อบัดทีนี้งวดนี้บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่ได้เด้อค่ะเด้อรอคือกันท่านผู้ชมรอเบิงมื้อนี้กับมื้ออื่น เพราะว่างวดที่ผ่านมานั่นเพิ่นส่งมาให้หนูน้อยก็มื้อนี้ล่ะท่านผู้ชมตอนค่ำๆแอดมินหน่อยก็สิลงให้มื้ออื่นเนาะค่ะเนาะถ้าเพิ่นส่งมานะท่านผู้ชมถ้าเพิ่นบ่ส่งมาก็ก็น่าจะบ่ได้เด้อค่ะเด้อเพราะว่าเพิ่นบ่สำบายเด้อท่านผู้ชม เพิ่นนอนอยู่โรงพยาบาลเอาตามนี้เนาะค่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่แอดมินหน่อยก็ขอแจ้งข่าวเพราะว่าคนที่เพิ่นส่งแนวทางมาให้แอดมินหน่อยเพิ่นป่วยเด้อค่ะเด้อเพิ่นบ่สำบายท่านผู้ชมหวยซองละห้าพันต่อมา ท่านใดที่บ่ท่านเห็นของพ่อสาแก้วท่านผู้ชมอ่าพ่อสาแก้วเลขเกิดกับเลขดับนี่ไหมท่านผู้ชมแอดมินหน่อยลงคลิปไปแล้วเด้ ลงไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เลขดับของพ่อสาแก้วเนี่ย ดับบนเท่านั้นไม่เกี่ยวกับล่างนะคะ เอาสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมก่อนจะไป รับชมแนวทางลาวพัฒนาแต่ละสำนักก่อนเนาะค่ะเนาะ แอดมินหนูน้อยขอโฆษณาสารสกัดเซรั่มจ้าข้าวก่อนเด้อค่ะเด้อหากคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจเนาะค่ะเนาะ สนใจอยากจะทดลองใช้กะ โทรมาสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง เบอร์โทรของแอดมินหนูน้อยท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้าแบบนี้นะคะ ฝ้าท่านผู้ชม อันนี้ก่อนใส่ฉีดครั้งแรกเด้อค่ะเด้อรีวิวแอดมินหน่อยนำรีวิวของคุณแม่ที่ใช้จริงมาให้ดูนะคะตอนนี้คุณแม่ใช้ไปประมาณสิบเจ็ดวันแล้วนะคะ อ่าผิวหน้าก็เริ่มจางลงนะคะเนาะท่านใดที่เจอปัญหาสิวฝ้ากระจุดด่างดำเด้อค่ะเด้อ อ่า กะลองมาสั่ง สารสกัดนำแอดมินหนูน้อย ไป ลองใส่เบิ่งท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่เป็นฝ้ามานานทำงานอยู่ตากแดดเนาะค่ะเนาะท่านใดที่ออกแดดบ่อยๆเจอปัญหาทำงานกลางแจ้ง เป็นฝ้า ใช้อะไรมาก็ไม่หายเด้อค่ะเด้อกะลองมา สั่งสารสกัดนำแอดมินหน่อยไปใส่เบิ่งท่านผู้ชมสารสกัดตัวนี้นะคะสูตรเข้มข้น จากสมุนไพรสิบแปดชนิดนะคะ สารสกัดเดี๋ยวแอดมินหน่อยบอกอีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชมแอดมินหน่อยบ่ได้จดมา อ่าเดี๋ยว คลิปต่อๆไปเดี๋ยวแอดมินหน่อยก็สิบอกสารสกัดเด้อค่ะเด้อว่า มีหยังเนี่ยท่านผู้ชม สารสกัด สมุนไพรสูตรเข้มข้น สิบแปดชนิดนะคะอ่าท่านใดที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำร่องน้ำหมากลึกนะคะเนาะอ่าผิวหนาบ่ผ่องใสท่านผู้ชมรูขุมขนกว้างอ่า ลองเปิดใจมาใส่สารสกัดนำแอดมิน หนูน้อยเบิงเด้อค่ะเด้อ สารสกัดตัวนี้นะคะช่วยลดฝ้ากระจุดด่างดำรูขุมขนกระชับนะคะใช้เป็นประจำออกแดดหน้าไม่แสบไม่คันไม่แดงไม่ต้องใช้ครีมกันแดดเฮาใส่เป็นประจำนะเฮาก็จะเริ่มแข็งแรงเด้อค่ะเด้อเซลล์ผิวเราก็จะเริ่มแข็งแรงออกแดดได้โดยไม่ต้องใช้ครีมกันแดดสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่สนใจอยากจะลองใส่เนาะค่ะเนาะ อ่ากะโทรสั่งได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก สอง สาม ห้า แปด หนึ่ง นะคะ หนึ่งขวดราคา สองร้อยห้าสิบ บาท มีค่าส่ง ห้าสิบ บาทนะคะ สองขวดราคา สี่ร้อย บาท แอดมินหนูน้อยส่งฟรี แบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ มาเบิ่งแนวทางลาวพัฒนากัน ต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ท่านแรกก็จะเป็นของเซียนราชบุรีงวดที่ผ่านมาของเซียนราชบุรีหลุดเด้อค่ะเด้อหลุดนะคะ งวดนี้ เซียนราชบุรีนะคะ เด่นเจ็ดกับแปด สิบสองหางเหมือนเดิมนะคะก็จะมีศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม เจ็ด สาม แปด หก เจ็ด หก แปด เก้า แปด เก้า เจ็ด และศูนย์ เจ็ด เลขแต้มสองตัว มีแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า นะคะ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้ออันที่แอดมินหน่อยขีดเส้นแดงๆนั่นก็คืออาจารย์เพิ่นเพิ่นเน้นมานะคะเนาะ ตัวเน้น เส้นขีดสีแดงๆนะคะ แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกเซียนทุกสำนักเด้อค่ะเด้อที่ส่งแนวทางให้ แอดมินหนูน้อย ส่งต่อพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ ต่อมาของพ่อจ่อยท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาของพ่อจ่อยหลุด เอ้า งวดนี้ ตามต่อท่านผู้ชมของพ่อจ่อยนะคะเลขเด่นจับวิน สอง สาม สี่ ศูนย์ เจ็ด แปด จับคู่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หนึ่ง แปด เจ็ด สอง เจ็ด สาม และเจ็ด สี่นะคะชุดกัน ศูนย์ เจ็ด แล้วก็สอง สี่ ชุดสามตัวก็จะมีสาม เจ็ด สี่ แปด เจ็ด สี่นะคะ พอเน้นไปที่ เจ็ด สี่บ่ฮะท่านผู้ชมเจ็ด สี่ สาม เจ็ด เจ็ด สี่บ่ท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ พ่อจ่อยนะคะ เอาต่อมากันเลยเนาะค่ะเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็นของพ่อน้อยขอนแก่นพ่อโทรมาเมื่อเช้าว่า มันคือบ่เคยเป็นจังสี่จักเทียละฮะหนูน้อยพ่อขึ้นเวทีเป็นหยังขึ้นหลุด อ่ะจังใดกะ สู่กันต่อไปท่านผู้ชม อ่ะเบิ่งกันไปก่อนเด้อค่ะเด้อสำหรับของพ่อน้อยขอนแก่นท่านผู้ชมพ่อน้อยขอนแก่น งวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อ งวดนี้ท่านผู้ชม วิ่งรูดสี่กับแปดนะคะ จับคู่หกหางเหมือนเดิม สามสี่ สามแปด สามเก้า สี่แปด สี่เก้า และแปดเก้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อ เก็บสถิติไว้ท่านผู้ชม ต่อมาก็จะเป็นของแม่นางนะคะ แม่นางงวดที่ผ่านมาหลุดเด้อค่ะเด้อเข้าไปเลขวินท่านผู้ชมของแม่นางเข้าไปที่เลขวินนะคะ จับคู่หลุดนะคะเนาะจับคู่หลุด หากท่านไหนที่มักวินของแม่นางก็ไปวินเอาเด้อค่ะเด้อเลขวินของแม่นางท่านผู้ชม เลขวินของแม่นางนะคะงวดนี้ ห้าสี่สองหกศูนย์สามเลขติดเจ็ดแปดเก้าวิ่งรูดหนึ่งกับสองเน้นไปที่หนึ่งนะคะ จับคู่สี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่ง ศูนย์หนึ่งแล้วก็สองสอง ชุดสามตัวเก้าสี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งนะคะ สังเกตเบิ่งเด้อท่านผู้ชม เลขแม่นาง จะอยู่หลักหน่วยนะคะ เลขแม่นาง ตามสถิติของแม่นางที่ของแม่เขานะคะเนาะเลขแม่นางนี่ สิอยู่หลักหน่วยหน่วยบนหน่วยล่างเด้อค่ะเด้อของแม่นางนี่ อ่าจะเป็นตรงๆเลยก็คือ เลขวิ่งแม่นะท่านผู้ชมเบิ่งเลขวิ่งแม่ถ้าเลขเด่นวิ่งแม่สองตัวนี่มาหนึ่งกับสองนี่ถ้ามาจะอยู่หลักหน่วยบนแล้วก็หลักหน่วยล่างนะคะ เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อถ้าหากท่านใดที่ที่มักเลขวินของแม่เนาะค่ะเนาะกับเบิง เบิงเลขวินของแม่อยู่นี่ท่านผู้ชมถ้ามักหาก็วินเอาห้าสี่ห้าสองห้าหกห้าศูนย์ห้าสาม จังสั่นเด้อค่ะเด้อ แต่ว่าแอดมินหนูหน่อยสิเบิงแต่เลขวิ่งแม่เด้ท่านผู้ชม แอดมินหนูหน่อยสิมักเลขวิ่งแม่สองตัวนี้ แอดมินหนูหน่อยได้เลขเด่นมาหนูหน่อยก็สิมาเจาะใส่กับเลขของแม่ แบบนี้เด้อค่ะเด้อ สำหรับท้ายคลิปนี้ท่านใดจะสั่งสินค้าทั้งร้านเนาะค่ะเนาะสบู่กุลต้าระเบิดขี้ไคลเร่งผิวขาวล้างหน้าชูตัวได้แล้วก็กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะจะมีโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณแล้วก็ขาวชะงุ้มแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ สารสกัดจากสมุนไพรสิบแปดชนิดนะคะท่านใดที่มีปัญหาเรื่องสิวฝ้ากระจุดด่างดำ แล้วก็ ยาสีฟันสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ ท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากเด้อค่ะเด้อ อย่างเช่นปวดเหงือกปวดฟันปากเป็นแผลปากร้อนในบ่อยๆนะคะใช้ได้ตั้งแต่เด็กเจ็ดขวบขึ้นไปนะคะ เอาสุดท้ายนี่แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเด้อค่ะเด้อขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคมานทุกทุกท่าน พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ